อันนี้ของล็อตใหม่นะครับ เดี๋ยวจะ test ด้วยการทุบนะ เป็นล็อตใหม่ นะครับ อันนี้กำลัง ทุบอย่างนี้ถ้ามันเหล็กมันอ่อนมันจะยุบตัวแล้ว อันนี้มันยังไม่ยุบตัว ถ้าเป็นของ เป็นของแบบทั่วไปอ่ะ อันนี้มันยุบอยู่แล้วต่อไปมันก็ยุบอยู่ดีอ่ะอย่างเงี้ย เหล็กมันอ่อนเนี่ย อันนี้ก็ยังแข็งนะอันนี้ความแข็งแข็งแต่มันหลวม เวลาพอเราใส่แล้วมันที่มันดังบอกบอกพอมัน จังหวะวาล์วมันแคมมันเตะมันเปิดช้าปิดเร็วก็คือเวลามันจะเตะปุ๊บมันก็ดีดถอยหลัง พอเวลามันจะปิดปุ๊บมันดีดปิดก่อนไงก็คือมันก็เลยดังบล็อกบล็อกก็คือลูกสูบมันขึ้นมาอัดพอดีไอ้นี่มันยังไม่เปิดมันก็ดันลมออก มันต้องแน่นแบบเนี้ย คือมันต้องแน่น ส่วนมากมันก็ปัญหาก็คือที่เจอกัน ก็คือคุณภาพของตัวเหล็กมันอ่อนไงอันนี้ก็คือมันไม่แข็งไอ้ยมันไม่เป็นรอยประมาณนี้ มันเป็นแบรนด์ของ TNT